เมื่อทางฝั่งกัมพูชาเขาสำแดงพลังได้เรามีคนแบบไอ้พันอย่างเนี้ยที่เสียกรุงก็มีคนพันอย่างนี้กันคนเขาออกมาปกป้องอธิปไตยคุณก็มาขัดขวางสิ
ค่ะ
บอกว่าบัตรนี้ยังไม่ได้เสียคุณต้องรอเสียก่อนจึงให้คนออกใช่ไหมและบางคนก็แสดงเนี่ยนะครับเป็น activist เห็นตอนเดือนพฤษภาด้วยกันนี่คุณโง่ถึงขนาดนั้นเหรอรับใช้กลายเป็นขี้ข้าได้ถึงขนาดนั้นนี่ผ่านเวทีพฤษภา35แต่ว่ามีหน้าที่รับใช้ตระกูลชินบอกว่ามาทำไมอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไม่ชุมนุมที่ช่องบกบางคนก็บอกว่าทำไมไม่ไปรบเองเอาแล้วเขาแบ่งงานกันทำประเทศนะครับเราเป็นแนวหลังเนี่ยเขาเป็นแนวหน้าทหารเป็นแนวหน้าทหารมีไว้รบไม่ใช่ว่านี่นะครับบอกใครบอกรักชาติบ้านเมืองมึงไปรบเองคือคนเหล่านี้เนี่ยจิตหลอนมันก็พยายามที่จะมาอธิบายก็ยังไม่เสียดินแดนไอ้ที่เขาบุกมาไม่เสียนะครับที่ถอยไปที่พูดไปเนี่ยนะครับไอ้นี่ถ้ายังรับภาคีสารโลกขึ้นไปก็แพ้อีก
ค่ะ
มันก็จะมีคนพันอย่างนี้รวมกระทั่งเนี่ยนะครับการพยายามอธิบายว่ามันยังไม่มีผลในทางปฏิบัตินะครับอย่างที่ผมบอกว่าถ้าจับถ้ากรุงศรีอยุธยาเนี่ยจับไอ้คนขายชาติประหารซะก่อนกรุงศรีก็ไม่แพ้แต่พอปล่อยจนในกระทั่งไอ้เขาขายชาติสำเร็จไอ้ชาติที่ซื้อมันก็ไม่เอาไว้มันก็ประหารชีวิตก็ขนาดแผ่นดินแม่ยังไม่ซื่อตรงชั้นใดก็ชั้นนั้นก็ทำท่านี่ครับไอ้การทำท่าได้หลายอย่างนะแสดง acting เต็มที่แต่ว่าดังแต่ท่อล้อไม่หมุนก็ตบตาหลอกลวงผู้คนนะครับบรรดาติ่งกองเชียร์เนี่ยนะครับหน้าโง่ทั้งหลายนะครับลองไปดูมิเตอร์ไฟฟ้าไม่ตัดก็บอกก็ต้องบอกว่าไม่ตัดไม่ตัดแต่บอกว่าตัดคือมันไม่ใช่เรื่องเกรงใจหรือเคารพแต่ปัญหาว่าต้มคนไทยทำไมเล่าผมเชื่อว่ากัมพูชาเขากำไพ่ในเรื่องส่วนตัวเนี่ยมากกว่ามันผิดปกติความลับมันไม่มีในโลกอยู่แล้ว
อา ค่ะ